ว่าว่า ว่าว่าว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าว่าเอ้ยตรงไปตรงไปตรงไป
หยุดหยุด
ตรงไปเลย
อ่ะยังหาไม่เจอฟุกเดินหน้าแล้ว
เร็วเร็วฟุก ไปเลยไปเลย ใส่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 อะไรตรงเลยตรงเลยตรงเลย ขวาอีกขวาอีกขวาอีก
สาม สองหนึ่ง
มันไปไหนแล้ววะแม่งมานะเขาเขาเขาคู่ เลย ฟันออก
เยังไงพี่ยังไงยังไงพี่ยังไง
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ อืม อ้าว นักกันอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเมื่อกี้จะต่อยใครเหรอ
แม่ซ้อมซ้อม
ซ้อมมวยครับเขาจะกลับไปฟิตอีกครั้งนึง
เป็นไรเนี่ยมานั่งด้วยกันเนี่ยเป็นอะไร
เบื่อ
เบื่อ
โคตรเบื่อเลยแม่ง
นี่เบื่ออะไรกันอ่ะ
เบื่อจริง
เบื่อจริงไม่รู้ว่าไม่มีอะไรทำ
แล้วทำไมวันนี้ใส่เสื้อเป็นสีสีกันเลยอ่ะ
ก็ เอฟ ซี ส่งมาให้
เอฟ ซี ส่งมาให้
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยถ้าเราใส่เสื้อแบ่งเป็นฝั่งละสีอย่างเงี้ยมาเล่นเกมกันไหมล่ะ ทีมไหนชนะสามเล่นสามเกมใช่ไหมทีมไหนชนะสองในสามเกมพี่ให้ไปร้านนวดทั้งทีมเลย
เจ๊เจ๊ เกมอะไรครับ
ฮะ
เกมอะไร
เกมแรกชื่อเกมว่า
ว่า
ปิดตาตีแตงโม
โอ้โหผมนี่ถนักมากเลย ผมชอบปิดตา
พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมทำเพื่อร้านนวดไป
ป้าเวียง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 
และนี่นะคะคืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการเล่นเกมที่หนึ่งและนี่คือ
Watermelon
แตงโม
ลำไย ลำไย
เงาะ
ใจอยู่
ไปเรียนกันใหม่ไปเรียนกันใหม่ไปมาไฟบ้านแกนี่มันกล้วย
เอา
ล้อเล่นนี่คือแตงโมอ่ะช่วยถือหน่อยไตเติ้ลนะคะเดี๋ยวเราจะให้แต่ละทีมเนี่ยส่งตัวแทนมาฝั่งละหนึ่งทีมเพื่อปิดตาแล้วก็หาแตงโมให้เจอก่อนทีมไหนหาแตงโมเจอก่อนทีมนั้นเอาแตงโมไปกินได้เลย เราจะไม่ตีแตงโมเพราะเราอยากกินแตงโมนะคะอ่ะทีมสีส้มใครจะเล่นก้าวขามาข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ
โอ้
ขอบคุณมาก
ทีมสีขาวล่ะ
ในฐานะที่ผมรอสุดนะครับเจ๊
โอ้
โหผมส่งฟุกไป
อ้าวฟุก
อ้าว
มาอ้าวฟิลมาปิดตาให้ฟุกพี่เนไปปิดตาให้ทน ปิดตา
อ๋อ
อย่าบอกไว้ให้
ให้มันหนาๆสิพี่เน
ตีแตงโมเนี่ยชอบจับ
มึงผูกสักทีเถอะมองเห็นไหม
ไม่เห็นครับ
จับปล่อยแตงโม
อย่าโกหกนะ
พี่สวยไหม
สวยครับ
โอ้ย
เราก็มองไม่เห็นมึงตาบอดแล้วไง
อ่าในเมื่อผูกตาเสร็จแล้วก็หมุนตัวคนละสิบรอบอ่ะคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกมา และพี่จะเอาแตงโมไปวางใครอยู่ทีมสีเดียวกันสามารถบอกทางได้แต่
ทนหันหลังลูก
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นตรงไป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 เลยตรงไปเลยตรงไปเฮ้ยเมียมานี่ตรงไปตรงไปตรงไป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  ซ้ายบุกบุกว้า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 ไม่ใช่ไม่ใช่ว้าว้าเอ้ยตรงไปตรงไปตรงไป
หยุด
ตรงไปเลย
อ่ะยังหาไม่เจอฟุกเดินหน้าแล้ว
เร็วเร็วบุกไปเลยไปเลยซ้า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 ยอะไรตรงเลยตรงเลยตรงเลยไปไปไปเออตรงเลยตรงเลยเอออะไร
ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่
อยู่ไปอยู่ไปแต่ไหนแต่ไหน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 เลย
อ่ะเกมนี้สีส้มชนะ
ไปเลยไปเลย
พี่บอกแล้ว
เปิดตา
เฮ้ยหลักฟิตใช่ไหม
เมื่อกี้ทีมที่ชนะก็คือน้องทนสีส้มนำไปหนึ่งเกมแต่เมื่อกี้ฟุกเขาให้หาแตงโมคุณมาหาอะไรที่หน้าอกฉันนี่ไม่ใช่แตงโม
มันไปหาเปลือกลูกเนียง
จากหัวเราะอยู่หน้านิ้งเลย
อันนี้แค่อ่อนให้
โอเคเกมที่สองชื่อเกมว่าชักไก่เย่
ชักไก่เย่
เบสเฟลอุปการมา
อุปกรณ์
เมื่อกี้นำไปหนึ่งเกมแล้วนะ มา
ไปจะให้ไทเกอร์
เกมนี้นะคะถ้าใครนำเชือกสีส้มนี้นะคะไปถึงขอบฝั่งของตัวเองก่อนทีมนั้นเป็นทีมชนะ ถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ดูหน้าฟิว เป็นยังไงกันบ้าง
โหมือแดงเลย
นี่ เดือด
เมื่อกี้ชอบหน้าฟิวมากเลยนะเมื่อกี้ สรุปว่า
ว่า
เกมที่แสง
สอง
ทีมที่ชนะ
ชนะ
คือทีมสีเขียว
ขาว
โอเคตอนนี้เสมอหนึ่งต่อหนึ่งและเกมสุดท้ายที่จะตัดสินว่าใครเป็นผู้ชนะขาดชื่อเกมว่า
แว่
ถูกแล้ว Free Fire เกม เอาจริงๆวันนี้กีฬาที่เราเล่นกันวันนี้มีทั้งแบบหาแตงโมชักเกยอร์เราสามารถเรียกกีฬาชนิดนี้ได้ว่า สปอร์ตเดย์ได้หมดถ้าสดชื่นไหมเออเอาเป็นว่ากิจกรรมสุดท้ายสำหรับการเล่นสปอร์ตเดย์ได้หมดถ้าสดชื่นในวันนี้คือการแข่ง Free Fire และตอนนี้ทั้งสองทีมสร้างห้องเพื่อแข่งกันเรียบร้อยแล้ว นี่ตอนนี้นะมีตัวละครใหม่เยอะมากเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่โหลดต้องรีบโหลดและไม่เป็นการเสียเวลาเกมตัดสินสำหรับการไปร้านนวดในค่ำคืนนี้ ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มแข่งกันเลย
กดเริ่มเกมครับ
ไปแล้ว ยิงแล้ว
อ่ะ อย่ายิงทีมตัวเองนะ
อ้าวแล้วไม่มีปืนหรอ
ไม่ได้ซื้อ
แล้วปืนคนอื่นอะไร
อุ้ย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 โหดนะ
คุณเขามีปืนเร็วๆจังเร็วจัง
ใจเย็นๆครับลูกพี่ใจเย็น
โอ้ทุกยิงเลยใครยิง
พี่หมอบแล้วพี่หมอบ
ที่ยิงไรอ่ะ
พี่หมอบแล้วโอ้ล้มเลย
ใครยิงวะ
ดูยุกวางดู
ใครยิงวะอย่ายิงกันเองนะ
ใครยิงกันตายแล้วหนึ่ง
นั่นด้วย
เย้ชนะแล้วตาย ยังไม่ได้ยิงเลย
และอย่ามาเหิมเกลิม
โอ้มายิงกลับไปเลยอย่าเพิ่ง
ตายแล้วหนึ่ง
สุดยอดสุดยอดใครล้มนะ
ล้มแล้วหนึ่ง
ตายไป
ตายแล้วสอง
เขาเล่นเอ็นบี
ตายแล้วสอง
สู้ไม่ได้อ่ะ
ใครมันหาแอบยิงผม
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านกำลัง
เนี่ย
มาร์คหรือเปล่าน่ะ
ไอ้ดอฟนะ
มาตายแล้ว
ผมไม่ยอมตายหรอกผมบอกแค่นี้แหละ
เหลือฟิวคนเดียวเหรอ นั่นน่ะ
ครบแล้ว
เลยวิวคนเดียว
เดี๋ยวพี่ฟิวเลยพี่ฟิว
อยู่ในบ้านหลังนี้
ผมไม่ยอมตายหรอกผมบอกแค่นี้
หลังไหม
เอา
บายบาย
เย้ ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ที่นี่แม่ง
ตอนนี้
เก็บไปสองแล้วครับ
แพ้ไปสองเกมแล้วนะมันมีสี่นะ
บุ๊กบุ๊กดีดี
โทรศัพท์เป็นไรเนี่ย เอาไม่ทันนั้นไปไหนเลยครับ
เอ๊ะ
ตัวทับคางอ่ะ
บุ๊กบุ๊ก
มอบตัวมอบตัว มอบตัว
เย้
เร็ว
โอ้
นี่ก็น่ากล้านะนี่
เดี๋ยวนึงโทรศัพท์ค้างหรือเปล่า
ระดับฟุก
ก็น่ากล้านะนี่นี่
รอบที่สี่แล้วครับรอบ เฮ้ยมันยิงจากไหนวะ
บนบ้านบนบ้าน
บ้านครับพี่
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ยเดี๋ยวเจอขอขอขออย่าแย่งนะ อย่าแย่งอย่าแย่ง ขอขอขอ
ก็มาแต่ไหนกันนะ
เฮ้ยอย่าหลบดิอย่าหลบดิแหยมแหยมอย่าหลบดิแหยม
เดี๋ยวจะตายแล้วอุ้ยยังใช้เวลา
เออเออเออ
ว้าว เดือด
ตาย
เอา
แตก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 
ทนเหลือคนเดียวนะ
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
หวังของบ้าน
คนเล่นเป็นไหมครับเนี่ย
อย่าลุมทนดิ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว รอก่อนรอก่อน
ทนอยู่ในนี้แหละ
เออทน
สุดยอด
เฮ้ย
ร้านนวดร้านนวด
ร้านนวดร้านนวดร้านนวด
ร้านนวดเร็ว
เฮ้ยดูกว่าดูกว่า
โอ้โหแล้วก็ผู้ชนะของเราในวันนี้นะคะก็เป็นทีมสีขาวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับกิจกรรม Sport Day ได้หมดถ้าสดชื่นของพวกเราวันนี้ถือเรียกว่าเป็นแบบเรียกน้ำย่อยเนาะจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่บ้านแล้วรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะอยากหาอะไรทำก็สามารถออกไปเล่นกีฬาได้หลายแบบเราออกไปท่องเที่ยวกับครอบครัวหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ทำแล้วให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเข้ามาเล่น Free Fire กันด้วยเพราะตอนนี้ Free Fire ของเรามีตัวละครใหม่ชื่อว่าดาชา Party Girl เออสวยป้าเมื่อกี้
สวยมากเลย
เจนนี่เหรอ
ดูชิดูชิ
ดาชา
เดเชะบ้านแกดิ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีอีเวนต์ใหม่นะคะสำหรับ Free Fire Continental Series นะคะเพื่อนๆคนไหนอยากลองอยากสนุกอยากมันอยากเข้ามาให้เพื่อนยิงฟรีๆแบบทีมนี้อ่าก็โหลด Free Fire กันมาเล่นเยอะๆเพราะตอนนี้เด็กค่ายได้หมดถ้าสดชื่นคือแม่งเล่นทั้งค่ายแล้ว
ใช่
อ่าโอเคสำหรับวันนี้พวกเรานะคะกิจกรรม Sport Day วันนี้ลากันไปก่อนแล้วก็เอาเป็นว่ารอบหน้าถ้าน้องๆสาวๆอยู่จะเอามาเล่นกันไหม
เอามาเล่น
นะคะตอนนี้นะคะเจนนี่ก็ขอตัวก่อนนะ